Lovely Roblox.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lovely Roblox นะคะ วันนี้พี่แตงกวามาอยู่ในเกม Yandere Simulator ซึ่งเป็นบรรยากาศต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ ที่โอสนะเนี่ยขิดไปแล้ว หลับให้สบายนะโอสนะ เราไปดูไรบารุดีกว่าค่ะว่าเจ้าหล่อนเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ซึมกระทือ ไม่เอาน่าไรบารุ อย่าได้ซึมไปเลยนะ เดี๋ยวฉันน่ะ มีอะไรจะมาเล่นกับเธอด้วย ตอนนี้พิมพ์ debug แล้วค่ะ D E B U G แล้วมันก็ค้างไปแป๊บหนึ่งถึงได้บอกว่าคอมมันสู้ชีวิตนะคะ โอเค ตอนนี้กดได้แล้ว กดตัว slash ที่มีฝอฝาแล้วพี่ก็จะกดตัว M
Oh no!
มาค่ะ อายาโนะกลายเป็นเมดูซ่าไปแล้ว ดูสิ พ่อแม่ส่งให้มาเรียนดันมาเป็นเมดูซ่า ได้เวลาแล้วทุกคนที่ฉันเดินผ่านจะต้องแข็งทื่อทั้งอำเภอ เตรียมใจเอาไว้เถอะ เจ้าจะเป็นทายาทคนต่อไป เอาล่ะ ไรบารุ มาเล่นกับฉันดีกว่า อย่ามัวแต่ก้มหน้าแบบนี้ เงยหน้าหน่อย ไรบารุ โอ้โห ไม่มองฉันเลย แต่รุ่นพี่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงที่ประจำนะ เขาหายไปไหนใครรู้บ้าง อ้าว ไรบารุแข็งทื่อเป็นหินไปแล้วค่ะ คนต่อไปก็คือเธอนี่แหละ แม่สาวแก๊งสกอย ด้วยความที่ยังเป็นมือใหม่กับเกมนี้นะคะ การเดินก็จะชนนู่นชนนี่หน่อย แล้วพี่เนี่ยก็ถนัดขวาด้วย ยายสาวสกอยเสร็จเราไปแล้วค่ะ ต่อไปเลยจ้า ข้างในข้างใน เออ แล้วเนี่ยคอมก็สู้ชีวิตอีกแล้วจ้ะ ถ้าเล่นแล้วรุ่งนะ สงสัยต้องจัดคอมใหม่จริงๆ เป็นยังไงล่ะ แข็งทื่อทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียวไปเลยจ้า ไม่ต้องลงต้องเรียนมันแล้ว นั่นสภานักเรียนนี่นา จงมองข้าจงมองข้า อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ อาจารย์จะรับได้ไหมคะ ถ้าที่จริงแล้วหนูคือเมดูซ่า ขมักเขม้นเชียว ช่วยมองหนูหน่อยค่ะ หนูอยากอยู่ในสายตา ตรงนี้น่าจะเป็นแต้มใช่ไหมคะ
Excellent.
ทีนี้เรามาป่วนตามชั้นเรียนดีกว่า <laughs> ว่าแล้วว่าต้องมอง เมดูซ่ามาแล้วค่ะ เมดูซ่ามาแล้ว ในที่สุดพวกเจ้าก็กลายเป็นหินกันทั่วหน้า เออ แต่ถ้าเป็นคนตาบอดล่ะ น่าคิดนะเนี่ย หันหลังกันอยู่ใช่ไหม ได้ แต่ดูทรงแล้ว ถ้าเป็นคนที่มีความรัก เมดูซ่าก็คงจัดการไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความรักทำให้คนตาบอด มาค่ะ let's go ไปป่วนอีกสักห้องสองห้องดีกว่า เมดูซ่าที่ชอบป่วนคนนี้เป็นของคุณนะคะ แหมอายาโนะพ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะ ว่ายังไง อาจารย์ไม่เข้าหรอกจ้ะ เพราะว่ามีสภาพไม่ต่างจากพวกเธอนี่แหละ <laughs> พวกเธอน่ะ ไม่มีโอกาสได้ปริปากพูดชื่อฉันเป็นหนที่สองหรอกจ้ะ ความจริงแล้วฉันไม่ใช่ประธานบริษัท แต่ฉันคือเมดูซ่า ก็เนี่ยเมื่อคนทำการ์ตูนมา cast เกมนะคะ ก็เลยมีสภาพการพากย์แบบนี้มันติดมา จะหัดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าใช่ อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ